สวัสดีครับ วันนี้ต้นปาก็จะพาไปที่สิงห์ปาร์คที่มีงานบอลลูนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราขี่เข้ามาในงานแล้วนะครับ นี่ครับไปที่จอดรถนะครับ โอ้โห นี่ได้ตั๋วมาแล้ว โอ้โห เยอะมาก นี่ครับ เดินไปเลย เราก็จะไปขึ้นรถนะครับ นี่รถน้อยนะครับ โอ้โห นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โห รถซิ่งมากเลยครับ เห็นแมน โอ้โห สวยมากเลยครับ โอ้โห นี่แต่ อากาศดีมากเลยนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ นี่ครับถึงแล้วนะครับ โอ้โห ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้างานนะครับ โอ้โห อากาศดีมาก นี่ครับ มีที่ตรวจกระเป๋าด้วยนะครับ โอ้โห รถเท่ๆเยอะเลย โอ้โห แต่รถสวยๆนะครับ โอ้โห รุ่นนี้เท่มาก นี่ครับกำลังเดินเข้าไปนะคะ โอ้โห ของกินของเล่นเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็กำลังมาเอาตัวนะครับ โอ้โห นี่ครับ อันนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปดูโขนนะครับ โอ้โห ใกล้ชิดมากเลยนะครับ โอ้โห ข้างบนสวยมาก นี่ครับ สวยมาก เขาเท่มากเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ เขาเท่มากเลย เท่มากเลย นี่ครับ ข่าวช่องสามนะครับ นี่ ลงมาถ่ายรูป อันนี้ก็เป็นน้ำดื่มสิงห์นะครับ โอ้โห นี่ก็เป็นสไลเดอร์ของเด็กนะครับ อันนั้นลูกโป่งอยู่นะครับ เป่าลูกโป่ง โอ้โห นี่กินเฟรนช์ฟรายกันครับ โอ้โห กับนักเก็ตนะครับ โอ้นี่ครับบอลลูนมาแล้วครับ โคตร ใหญ่ นี่ครับ ก็ต้นปาล์มมาเล่นรถสีเหลืองนะครับ นี่มี ตอนนี้จะมีการแสดงงานบอลลูนแล้วนะคะ โอ้โห นี่ต้นปาล์มมาจับบอลลูนช่วยเขาด้วยนะคะ นี่ครับ บอลลูนนะครับ โอ้โห น่ากลัวมาก ร้อนด้วยนะครับ อุ่นๆนะครับ มันมันอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ กบสองตัวเลยนะครับ โอ้โห สวยมาก แล้วต้นปาล์มก็มาจับบอลลูนน้อยนะครับ นี่ครับ บอลลูนลูกหัวใจ mini heart นะครับ โอ้โห สีแดงแวววับมากเลยนะนี่ครับมีแมวแล้วก็มีปลาหมึกนะคะข้างหลังก็เป็น ตัวใหญ่เฮ้ยมีลิงด้วยครับ โอ้โหแล้วก็บอลลูนด้วยนะคะสวยมากเลยนะคะ โอ้โห แต่ละตัวเนี่ย สวยมากเลยนะคะ เขาให้ไปจับบอลลูนเล็กแล้วก็ไปถ่ายรูปด้วยนะคะโอ้โห อุ่นมากเลยครับจากหนาวๆนะครับเยี่ยมยอดคุณน่ะ นี่ครับต้นปาล์มจับอีกแล้วสนุกมากอันนี้เป็นแมวนะคะเป็นนกฮูกครับ โอ้โห โอ้โห เต็มเลยนะครับ บอลลูนละลานตาไปหมดเลยนะครับเยอะมาก ชาวต่างชาติเยอะมากเลยนะครับโอ้โหรัวๆเลยกระพริบแป๊บๆนี่ครับเขามีการแสดงด้วยนะครับโอ้โห จบนี้ก็จะจุดพลุแล้วนะครับโอ้ โห นี่นี่พลุสวยมากเลยครับตุ้มตุ้มเลยนะครับโอ้โห สวยมากเลยนะครับ นี่มีหลายสีโอ้อันนี้สวยมากโอ้โห โคตรสวยเลยครับโอ้โห อันนี้ก็เป็นนักร้องคอนเสิร์ตขึ้นแล้วแม่ผมก็จะเมาแล้วครับโอ้โห นี่ครับ รุ่นน้องนะครับเล่นกับน้องเขานะครับน้องเขาตัวสูงกว่าประมาณหนึ่งเซนนะครับ โอ้โห เนี่ย ทำเรื่องแสง นี่ครับต่อสู้กันนะครับ เนี่ย เนี่ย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  ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมามี แก๊งดาบไฟ นะครับ นี่ครับต่อสู้กันจนดาบหักนะครับอย่าเล่นแรงนะครับมันเจ็บอยู่นะครับ เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนลุมนะครับแม่ผมเมาเลยนะครับนี่เขา ขอบคุณนะครับที่มาเบิ่งคลิปต้นปาล์มบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ